ตอนที่2พวกเราหย่ากันเถอะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการรับสายลูกค้า เย่เฉินจึงใส่หูฟังบลูทูธตลอดเวลา แต่ในตอนนี้เขากำลังเปิดเพลง The Morning Train ของบียอนอยู่ ทำนองที่ค่อนข้างจะมีกลิ่นอายคลาสสิกที่ดังก้องในหู ทำให้หัวสมองของเย่เฉินย้อนกลับไปนึกถึงตอนที่เพิ่งรู้จักกับหวังเจียเหยาเมื่อ3 ปีก่อน เย่เฉินเกิดในครอบครัวของแวดวงสังคมชั้นสูง คนอื่นอาจจะรู้จักแต่ตระกูลที่ลึกลับอย่างพวกรอทักชายดูปองและมอร์แกน แต่กลับไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าตระกูลที่ลึกลับที่สุดนั้นก็คือตระกูลเย่ ตระกูลเย่นั้นมีสมบัติมากกว่าแสนล้านแต่กลับเก็บเนื้อเก็บตัว ในรายชื่อมหาเศรษฐีไม่มีชื่อพวกเขาปรากฏอยู่ด้วยซ้ำ ไม่เพียงเท่านั้นวิธีการสั่งสอนคนรุ่นหลังของพวกเขาก็ไม่เหมือนคนอื่น ปู่ของเย่เฉินให้ความสำคัญกับการสั่งสอนลูกหลานอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเย่เฉินเขาเริ่มเรียนวิชาป้องกันตัวตั้งแต่5 ขวบ พร้อมกันนั้นก็เรียนเปียโนและไวโอลินด้วย ตอนอายุ 18 ปีก็เรียนจบคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา เพื่อจะฝึกฝนจิตใจของเย่เฉินเมื่อ3 ปีก่อนปู่ของเขาได้จัดแจงให้เขาเข้าไปอยู่ในตระกูลหวังที่เป็นตระกูลชั้นสูงในระดับ2ของเมืองอวินโจว3 ปีมานี้เย่เฉินซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านตระกูลหวังโดนดูถูกและเหยียดหยาม แต่เขาก็ทนอดกลั้นจนบรรลุการทดสอบระยะเวลา3 ปีได้อย่างสมบูรณ์ เดิมคิดว่าวันนี้จะกลับไปสารภาพความจริงกับภรรยา บอกว่าตนเองเป็นทายาทหมื่นล้าน เสียดาย 55หวังเจียเหยาไม่รู้ว่าหากวันที่คุณรู้สถานะที่แท้จริงของผมมันจะเป็นอย่างไร เย่เฉินรอคอยวันนั้นมากทีเดียว ในห้องชุดขนาดใหญ่ของชั้น9เขตซินเฉิงเมืองอวินโจว เวลา2 ทุ่มเย่เฉินส่งอาหารเสร็จก็กลับบ้าน นายกลับมาแล้วเหรอ วันนี้นายไม่ต้องทำอาหารแล้วล่ะ ฉันสั่งอาหารมานายมากินสิมา หวังเจียเหยากลับบ้านก่อนแถมยังเตรียมอาหารให้เย่เฉินอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ก่อนนี้ทุกมื้อเป็นฝีมือของเย่เฉิน เย่เฉินเปลี่ยนรองเท้าแตะใส่ในบ้านแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ต้องผมมาเก็บของ พูดพลางสาวเท้าตรงไปที่ห้องนอนตนเอง เย่เฉินกับหวังเจียเหยาแยกห้องนอนกัน ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันเพียงในนามเท่านั้น 3 ปีมานี้กลับไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน หวังเจียเหยาโกรธอย่างเห็นได้ชัด เธอเดินเข้ามาแล้วเท้าเอวที่เพรียวบาง ทำไม นายอยากจะออกจากบ้านหรือไง เรื่องแค่นี้เองมันต้องขนาดนี้หรือไง เย่เฉินยัดเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าเดินทางไม่หยุดแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว เรื่องแค่นี้เหรอ คุณคิดว่าการที่คุณนอกใจผมมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆหรือไง คราวนี้หวังเจียเหยาไม่อธิบายอะไรอีก เพราะเจ้าหล่อนรู้ดีว่าต่อให้อธิบายมากมายแค่ไหน เย่เฉินเองก็ไม่มีทางเชื่อจึงพูดเสียงดังว่า แล้วมันยังไง หรือว่านายอยากจะให้ฉันขอโทษนายหรือไง นายกินข้าวบ้านฉันนอนก็นอนบ้านฉันต่อให้ฉันทำเรื่องที่ผิดต่อนายแต่นายก็ควรต้องทนสิ เย่เฉินออกแรงปิดกระเป๋าเดินทางแล้วพูดด้วยน้ำเสียงโมโห ผมทนคนบ้านคุณมา3 ปี ผมได้ดูแลคุณอย่างกับเจ้าหญิงแต่3 ปีมานี้คุณไม่เคยจะมองผมด้วยซ้ำไป ซูหลานแม่คุณก็ดูถูกผมตบตีผมต่อหน้าสาธารณชนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ผมก็ไม่เคยปริปาก หวังจื้อหยวนพ่อคุณน่ะเห็นผมเป็นแรงงานฟรีงานที่ต้องใช้แรงเอ่ยสกปรกเอ่ยก็ให้ผมทำผมน่ะได้ระบาดเจ็บตั้งหลายครั้งเพราะเรื่องนี้ แถมเงินที่ไปหาหมอก็เป็นเงินที่ผมได้มาจากการส่งอาหารทั้งนั้น ลุงคุณกับลูกเขาก็รังแกผมแต่พวกคุณก็ทำเป็นมองไม่เห็น ตั้งแต่วันนี้ไปผมไม่อยากทนอีกต่อไป หวังเจียเหยาพวกเราหย่ากันเถอะ หวังเจียเหยาตกใจทันทีเมื่อได้ยินเย่เฉินพูดเรื่องหย่าแล้วระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่านายกล้าพูดเรื่องหย่ากับฉันเหรออย่าโทษฉันที่ไม่ได้เตือนนายก่อนละหลังจากหย่ากันแล้วนายต้องย้ายออกจากห้องนี้และไม่มีรถออดี้ขับอีก เย่เฉินหัวเราะเสียงเย็นอย่างเหยียดหยามฮ่าฮ่าห้องชุดเหรอ ออดี้เหรอผมไม่ต้องการหวังเจียเหยาพูดว่าดีฉันอยากจะหย่ากับนายมาตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณปู่เลือนอะไรถึงได้ให้ฉันแต่งกับขยะอย่างนายไม่ว่ายังไงบ้านตระกูลหวังของฉันก็เป็นตระกูลชั้นสูงของอวินโจวสมบัติของเราก็มีตั้งหลายสิบล้านคนจนอย่างนายไม่คู่ควรจะเป็นสามีของฉันสักนิดเย่เฉินเก็บข้าวของเสร็จก็ไม่อยากจะฟังคำพูดดูถูกตนเองอีกจึงกล่าวว่า งั้นพรุ่งนี้เช้าพวกเราไปหย่ากันที่สำนักกิจการพลเรือนแล้วกัน พรุ่งนี้ไม่ได้หวังเจียเหยาปฏิเสธทันทีพรุ่งนี้เป็นวันเกิดครบรอบ80 ปีของย่าฉันก่อน10 โมงพวกเราทุกคนต้องไปรวมตัวกันที่บ้านคุณย่าแล้วอีกอย่างเรื่องนี้ฉันต้องปรึกษากับคนในครอบครัวฉันก่อน เดิมทีการแต่งงานของทั้งสองคนเกิดขึ้นเพราะผู้ใหญ่จัดการให้ เมื่อ3 ปีก่อนหวังเจียเหยาไม่มีสิทธิปฏิเสธการจัดแจงของครอบครัว วันนี้หล่อนก็ไม่มีสิทธิ์จะจัดการการแต่งงานด้วยตนเองเช่นกัน คนในตระกูลใหญ่ๆก็เป็นแบบนี้มีหลายเรื่องที่ทำอะไรไม่ได้ เย่เฉินเองก็รู้ว่าหวังเจียเหยาตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้จึงเอ่ยต่อว่า งั้นคุณก็รีบคุยกับคนที่บ้านให้รู้เรื่องแล้วกันขอมาจะรอโทรศัพท์คุณ แล้วเย่เฉินก็ลากกระเป๋าเดินทางจากไปคนสารเลวขยะนายจะต้องเสียใจแน่ที่คิดจะหย่ากับฉันอีกไม่กี่วันนายจะต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนฉันหวังเจียเหยาด่าตามหลังเย่เฉินไปตลอดทางจนถึงลิฟต์แต่เย่เฉินกลับทำเหมือนไม่ได้ยินและไม่แยแสเธอ เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดของหวังเจียเหยานั้นตลกขนาดไหน จะให้เศรษฐีที่มีเงินนับแสนล้านอ้อนวอนคนที่มีเงินเพียง10 กว่าล้านนะเหรอหวังเจียเหยาเกรงว่าคุณจะคิดมากเกินไปแล้ว